สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ พี่ๆ ที่เข้ามารับชมในรายการ Check Engine นะ ตามคำเรียกร้องครับสำหรับที่เราเคยลงคลิปไปนะครับในเรื่องของปั๊มสายนะเพื่อนๆครับ หลายๆคนก็คอมเมนต์มาใน YouTube ว่าให้ตามมาดูกันกับรถอีกหนึ่งคันในรูปแบบของสไตล์ เค บี รูปแบบของปั๊มสาย แน่นอนครับ ที่คอมเมนต์ผมไม่พลาดอย่างแน่นอนอย่างที่บอกครับ ผมอ่านทุกคอมเมนต์ครับ และเราก็พาเพื่อนๆมาถึงณจุดหมายตามที่เพื่อนๆบอกครับ อยู่กันที่พี่โก้สายสามนะ ถ้าใครรู้จักพี่โก้สายสามดี วัยรุ่นสมัยก่อนสมัยใหม่ก็คงจะ รู้จักกันในนามพี่ พี่โก้ล้อแม็กนะ ก็หลายๆคน สัมผัสกับความแรงในรูปแบบของปั๊มสายนะครับ ที่เป็นฝีมือของเขามาบ้างแล้ว หลายๆคนก็อาจจะเห็นผลงานของเขานะครับ ก็วันนี้ครับ พามาดูนะ พามาดูเลยกับ เค บี ช่วงสั้นคันนี้มีสถิติที่เร็วที่สุดในรถบ้านนะ แต่จะเป็นรุ่นกติกาไง เดี๋ยวเราไปรับฟังจากพี่โก้นะ ต้องบอกเลยว่า คันนี้ครับไม่ธรรมดานะ เดี๋ยวเราไปดูเรียนรู้กันถึงความแรงในรูปแบบของปั๊มสายกัน ไปลุย
พอได้เปลี่ยนของ เอ ซี Power เนี่ย
ครับครับ
ทำให้รถคันนี้มันนิ่ม นอนหลับสบายรถเรานิ่ง โค้งหน้าโค้งหลังเนี่ยสำคัญมาก พอหลบแล้วเรามันไม่เตลิดออกไปอ่ะทำความปลอดภัยให้กับตัวเองเบรกเบิกอะไรดี ถ้าใครมีรถเดินทางไกลๆ มั่นใจอะอยากจะแนะนำ
อ่ะ พี่โก้สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่
ปกติจะมาที่นี่ก็จะมาแต่คอมมันเร็ว
<laughs> ครับ
โอ้ ผมไม่อยากจะยืนกับพี่โก้เลยด้วยโอ้โหตะขยิงปกติจะมาที่นี่จะมาแต่คอมมันเร็ว แต่วันนี้ครับคือหลายๆคนเรียกร้องเลย ไม่ว่าจะผมลงคลิปไปก็จะมีคนมาคอมเมนต์ว่าเฮ้ยให้พาไปดูพี่โก้สายสามหน่อยเพราะพี่โก้สายสามเขาทำปั๊มสาย
อืม
พี่โก้บอกเขาหน่อยดีว่าพี่เนี่ย เริ่มปั๊มสายมานานยัง
ก็นานนานแล้วครับ
เป็นจุดกำเนิดเลยมั้ยสำหรับโก้สายสามกับในรูปแบบของปั๊มสายณตอนนั้น
เขาไม่เร็วก่อน
เขาไม่เร็วก่อนเนาะ
ใช่เขาไม่เร็วก่อน
เฮ้ยจริงป่ะ
จริง
เขาไม่เร็วก่อนปั๊มสายแล้วพี่โก้
ใช่ครับเขาไม่เร็วก่อน
อืม
แล้วก็เพื่อนมาให้ทำปั๊มสาย
อืม
ก็ ลองคิดก็ดูว่าเอาเอาก็ต้องลองดู
อืมณตอนนั้นเล่นเครื่องอะไรพี่ในรูปแบบของปั๊มสายก็จะมี swirl มี direct มี
ไดเรกเลย
direct เลยเหรอ
ใช่ครับไดเรกเลย
โอ้ถ้าถ้าถ้าย้อนกลับไปนะ
อืม
direct เนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะเป็นเปราะ
ใช่
เปราะปะ ถ้าสมัยก่อน
ปอปอครับ
ถ้าถ้าย้อนกลับไปนะพี่โก้นะมันก็จะเป็นเครื่อง
ใช่ครับ
swirl เนี่ยมันเป็นเป็นเครื่องที่เหนียว
ใช่
และแรง
ใช่
ขยำนี้ขยำหน่อยแม่งแรงแต่ถ้าเป็น
ใช่ครับ
ไดเรก แม่งเปาะ
เปาะเปาะมาก
แล้วมันก็ไม่ค่อยเร็ว
ใช่
ใช่ป่ะ
ก็ตอนตอน เราเราเล่นรถใหม่ๆตอนนั้นมันเป็นปั๊มสายด้วยครับคาใจอยู่แล้วพอมาทำอู่เนี่ยเราทำความเร็วเลย แล้วเพื่อนเอามาให้ทำปั๊มสายก็เลยมันคาใจตั้งแต่ตอนตอนนี้เราเล่นรถอยู่แล้วด้วยก็เลยได้สานต่อ
อ๋อ ตอนนั้นพี่โก้เล่นเล่นเล่นเป็นไดเรกเหมือนกันไปอ๋อคือเล่นสเวิร์น
สเวิร์น <laughs> สเวิร์น
แต่คือคา
ไดเรกมันเปาะ
อ๋อ
ก็เลยมาลองไดเรกเนี่ยครับ
คาใจจุดไหนพี่คาใจว่าทำไมไดเรกแม่งเปาะหรือว่ายังไง
ใช่ มัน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 พังง่ายอะไรเงี้ย
อ๋อ
ใช่ครับ
โอ้แต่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 ไดเรกเนี่ยทำไปกี่ทีกี่ทีแม่งก็ถ้ามองจริงๆนะคือด้อยกว่าสเวิร์นมากเลยเนาะ
ใช่ครับ
สเวิร์นกับพวกเครื่องของตระกูลมิซู
ใช่ใช่
อืมเนาะก็หลายๆคนก็อยากจะดูว่าตอนเนี้ยการพัฒนาของอ่าปั๊มสายมันไปถึงแค่ไหนแล้ว
อืม ครับ
นะ ย้อนถามนิดนึงพี่โก้เมื่อสมัยก่อนเล่นรถนะอ่าตอนในช่วงของวัยรุ่นพี่โก้กับหนูน่าจะอายุก็ไล่เลี่ยกันละมั้งพี่แก่กันไม่กี่ปีเนาะ
ครับครับ <laughs>
ก็เนื้อถามนิดนึงว่าตอนนั้นหนูจำความได้ในรูปแบบของปั๊มสายเนี่ยถ้ายุคนั้นอ่ะวิ่งสิบสองแม่งถือว่าเร็วมาก
โอ้โหแรงมาก <laughs> ใช่ครับ
แรงมากปะ คือถ้าสิบสองในยุคนั้นนะมันก็จะเป็นในนึกของสเวิร์น
ใช่
ไดเรกเนี่ยคือจะไล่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 กันไปแต่คือยังไงก็ยังสู้สเวิร์นไม่ได้
ใช่ครับ ใช่
ใช่ป่ะและตอนเนี้ยความพัฒนาของมันพี่มันไปเร็วมากนะ
อืมไดเรกมันไล่มาเร็วมาก
ใช่ไหมพี่โก้แล้วนุ้ถามนิดนึงคืออะไรที่มันเป็นองค์ประกอบทำให้มันเป็นมีการจุดเปลี่ยนจุดเปลี่ยนถึงเวลาและสถิติที่มันที่มันเร็วขึ้นนะครับ
ใช่ครับ ผมผมว่า คนนี่แหละพี่
คนนี้ล่ะเออเป็นนี่คนเลยเป็นนี่ช่างเลย
อ่าใช่ ใช่ ไม่ไม่ไม่เป็นที่ช่างครับเป็นที่คนพี่อย่างผมอะผมไปไล่ความเร็วอยู่แล้วเงี้ย
อ่ะ
แล้วพอกลับมาเล่นปั๊มสายอีกรอบนึงมันเหมือนเราได้อะไรใหม่ๆมา แล้วก็ลองมาพัฒนาดูมันมัน
อ๋อเหมือนเอาทฤษฎีของเอาทฤษฎีของของมันเร็วเข้ามาประยุกต์อืม
ใช่ใช่ ใช่ครับมาผสมผสานกัน ใช่ครับ
เอาอะไรเอายกตัวอย่างพี่โก้อะไรมั่งครับพวก
อย่างพวกเครื่องอ่ะตอนนี้มันก็เอามาใช้กับพวกความเร็วได้เกือบหมดอยู่แล้ว
อ๋อ
ใช่ครับ ใช้ใช้ด้วยกันได้
อะไรจำ
ข้อเหวี่ยงลูกพวกนี้ได้หมดเกียร์เกอร์ได้หมดใช่
จำพวก อ๋อเฮ้ยผมเพิ่งรู้เนี่ยเนี่ย คือข้อเหวี่ยงก็สามารถใช้ได้
ใช้ได้ครับ
ลูกก็ใช้ได้
ใช่ขึ้นอยู่กับเรามาปรับใช้แก้ใช้เอา
ก้านก็ได้
ก้านก้านใช้เป็นปั๊มสาย
อ๋อก้านต้องใช้ของปั๊มสายเพราะเหตุใดทำไมถึงใช้ของคอมเร็วไม่ได้
ใช่ ใช่ครับ ระยะไม่เหมือนกัน
อ๋อ
ใช่ครับ
อ่าคือถ้า
มันมันมันความเร็วแคมอยู่ด้านบนแต่ถ้าเกิดปั๊มสายแคมอยู่ด้านล่าง
อ๋อ
ใช่มันจะติดพวกลูกเบี้ยว
อ๋อ
ใช่
อ๋อ พี่ก็ว่าจริงๆแล้วครับคือเอาอะไรพวกนี้เข้ามาณตอนนั้นถ้ามองจริงๆคือมันจะถ้าเป็นอะไรที่มันเป็นของเดิมมันก็ยังไม่มีลูกเล่นอะไรมากใช่ไหม
อ่า ใช่ครับ
อ๋อมาเลย
แต่ถ้าเป็นก้านคอมก็แก้ใส่ได้นะแต่เราก็ต้องแก้ให้มันพ้นอ่ะ <laughs> มันจะติดเยอะหน่อยใช่
ทำเยอะหน่อยทำเยอะหน่อยใช่ไหม
เยอะหน่อย
นี่นะเออถึงบอกวิวัฒนาการมันมันเปลี่ยนโลกมันเปลี่ยนของเล่นมันมีเมื่อสมัยก่อนจะมีแคมสักเส้นเนี่ยโอ้โหเจแล้วเจอีก
ใช่ ของเล่นมันมี ใช่ครับ
ใช่ป่ะ
ผมก็เจียหลายเส้นเหมือนกัน
เจอะไร นะเขาเหวี่ยงถ้าสมัยก่อนก็ถ้าเป็นในเครื่องของพวกไอไดเรกมันก็จะมีตัว
เจ จี นะสามหนึ่ง
อ๋อ สามพันหนึ่งให้เล่นใช่ไหมอื
ใช่ครับ ใช่ครับ
มนี่นะโหเนี่ย
อืม
หายสงสัยกันยังว่าทำไมวิวัฒนาการมันถูกพัฒนาขึ้นมา
ใช่
มันมีของเล่นมาให้เล่นได้ ได้หลายได้หลายตัว
ใช่ครับ
เนาะโอ้อะหลายๆคนอยากจะรู้แล้วว่าปั๊มสายของเจ้า เค บี คันเนี้ย
อืม
มันทำอะไรบ้างเพราะว่านั่นนะ
อืม
เอฟ ซี น่าจะเยอะมากพี่โก้คันนี้เพราะว่าเขาเรียกร้องให้ให้ตามมาดูกับเครื่องยนต์
นี่แหละครับเพื่อนๆเทอร์โบบรรลือโลกโคตรเท่หมูหยองร้อยเปอร์เซ็นต์
นต์ของคันนี้
ครับ
แยกจำพวกหน่อยแยกจำเพาะหน่อยว่ารถคันนี้ครับเป็นรถแข่งในรุ่นอะไร
เอ่ออันนี้เป็นรุ่นรถบ้านครับ
รถบ้านนะพี่โก้
ใช่รถบ้าน
อืม
รถบ้านโบใหญ่
อ่าพวกนี้เขาจำกัดน้ำหนักไหมพี่โก้
จำกัดครับผมพันห้า
จำกัดใช่ไหมเดี๋ยวก่อนนะ
ใช่ครับ อืม
รูปแบบของรถพี่อ่ะมันเป็นมันสั้นมากเลยนะ
ใช่ครับ
พี่โก้อธิบายเพื่อนๆฟังนิดนึง รถคันนี้พื้นฐานของรถมันเป็นยังไงอะไรยังไง
มันเป็นรถเดิมสี่ขอเลยอะครับ
อืม
มันก็จะเป็นรถช่วงสั้น น้ำหนัก น้ำหนักมันไม่ได้เบามากนะเป็นเหล็กทั้งคันอยู่แล้วแล้วเหล็กรุ่นเก่าๆอ่ะมันมันหนักอยู่แล้วใช่ครับ
อืมคือ
ก็บังคับที่น้ำหนักอยู่แล้ว
อืมคือเอางี้อธิบายให้ฟังคือว่าตามกติกาแล้วอ่าแน่นอนครับคำว่ารถบ้านมันน่าจะมีการห้ามตัด
ใช่ครับ อ่าห้ามตัด
ห้ามตัดห้ามย่น
ใช่ครับ
ใช่ไหมแต่ด้วยพื้นฐานของรถรุ่นเก่าๆเนี่ยอ่ามันก็จะมีพวก เค บี
ครับ
ที่มี ต้นตระกูลของเขามาอยู่แล้วมันจะมีสี่ขอเขาเรียกสี่ขอหรือว่าช่วงสั้น
สี่ขอ อืม ใช่ ใช่ครับ
มันก็สามารถที่จะมารวมการแข่งขันได้แต่ว่าถ้าเป็นรถช่วงยาวเอามาตัด
ได้ ไม่ได้
คือผิดกติกา
ใช่ครับ
เออ
อืม
เออแต่แต่ถ้ามองจริงๆนะคือใครหาช่วงสั้นมา ถ้ามองถึงความได้เปรียบได้เปรียบมาพี่โก
อืมได้เปรียบไหมอะครับ ผมว่ามันก็ไล่ยากนะพี่ช่วงสั้นเนี่ยใช่ฝ่าฝ่าจะไล่เข้ามาได้มันก็เอาเรื่องเหมือนกันนะ
ระยะมา
<laughs> ใช่ครับ
โอ้ มันไม่ได้ว่าถือไปว่าว่าว่าดี
ใช่ครับผมว่าไม่ได้ดีมาก ใช่
แต่คือด้วยที่มีรถอยู่
ใช่เขามีรถอยู่แล้ว
ไม่มันก็เลยต้องเล่นต่อ
ใช่แล้วเป็นรถตั้งแต่แบบว่าเขาใช้รุ่นพ่ออะ แล้วคือเขาไม่อยากให้รถคันนี้มันไอ้นี่จอดไปไงคืออยากจะมาทำเป็นรถแข่งอย่างเงี้ย
โอ้เอาเถอะผมบอกเลยเลยนะชั่วโมงนี้
ใช่
ถ้าให้เอาช่วงสั้น กับช่วงยาวมาเล่นณตอนนี้ ผมว่าแนะนำให้ซื้อช่วงยาวนะเพราะอะไรช่วงสั้นโอ้แพงจัดเลย
ช่วงสั้นแพง <laughs> แพงมาก
แพงเลยอะ
ใช่ครับ
แต่ก่อนคันไม่กี่หมื่นโหเดี๋ยวนี้ไปไกลแล้วต้องบอกเลยคือหลักแสนบางถ้าสภาพดีๆสวยๆนะ
โอ้โห ใช่ครับ สี่ขอได้ทุกรุ่นเลยไปไกลหมด
ทุกรุ่นครับไปไกลแล้วอันนี้คือจริงๆแล้วถ้ามองจริงๆนะคือถ้าเขาเก็บเดิมได้เขาคงเก็บอะแต่มันถลำมาไกลแล้วใช่ไหมมันก็เลยต้องเป็นสภาพนี้
ใช่ไม่ทันแล้ว
อ่ะเราพูดถึงของเรื่องช่วงสั้นไปแล้วอยากให้พี่โก้อธิบายนิดนึงว่าไอ้ช่วงสั้นเนี่ยอ่ามันน่าจะมีข้อด้อยอย่างที่พี่โก้บอก
ครับ ครับ
แล้วเราแก้ข้อด้อยของมันยังไงพี่โก้
มันก็เราต้องไล่หาหกสิบฟุตได้ได้ครับใช่ครับ ก็คือเราก็แก้ไงก็ได้ให้รถมันออกดีและเร็วที่สุด
อืม
ใช่ครับ
แล้ว traction อะไรของมันที่เวลาที่มันออกพี่มันมันเต้นมันมันมันรถมันเหวี่ยงมันอะไรไหมพี่พ่อเพราะว่า
มันมันต้องแก้พวกช่วงนั้นนะครับ
ใช่ป่ะเออเพราะรถมันสั้นมากอะเนาะ
ใช่ครับ แล้วก็เอาเอาที่เราหาจากความเร็วมาแหละว่ารถมันออกหกสิบฟุตประมาณเท่าไหร่อะไรเงี้ยเราต้องทำตัวเนี้ยให้มันเข้าไปใกล้เคียงที่สุด
อืม
ใช่ครับ
อ่ะ พี่โก้ช่วงล่างของคันนี้เป็นระบบยังไงเอ่ย
เป็น A-arm ครับ
เป็นในอาร์มใช่ไหมเอ้ยแต่ผมเห็นโช้คเหมือนลักษณะมันมันมันตั้งๆอะพี่โก้
ใช่ครับ A-arm อ่าอ่าทำเป็นโช้คตั้งครับ
อ๋อทำเป็นโช้คตั้งใช่ไหมกติกาอย่างนี้ได้ไหม
อ่าใช่ครับ ได้ได้ได้
รถบ้านใช้ได้ไหมอย่างเงี้ย
ใช้ได้ปกติ
อ๋อมันเวลาเข้าโค้งเข้าโค้งก็คือปกติไหม
ปกติก็คือมันจะโช้คมันทำงานดีกว่าโช้คตั้ง
อ๋อเออ
ใช่ครับผม ดีกว่าโช้คที่มันเอนนอนลงไปอะครับ
อืม
ใช่
ผมเห็นเลือกใช้เป็นโช้คโช้คนอกเลยนะสเต็ง
เจ้าของเขามีอยู่แล้ว
อ๋อ
ก็เลยเอามาลองใช้ดู
ประยุกต์ประยุกต์ประยุกต์
ใช่ครับประยุกต์ใช้
โอ้รถคันนี้นะเห็นเห็นเก่าๆขนาดนี้นะแต่ของเล่นมัน
เยอะเหมือนกันเจ้าของ
มันล้ำมากเลยนะมันล้ำมากเลยอืมโอ้เนี่ยช่วงล่างอย่างนี้บอกข้างหลังอะผมก็เห็นแล้วมันถ่วงกันแบบ
ใช่
เยอะมากถ่วงเยอะมากไหมพี่โก้
ก็เยอะเหมือนกันนะครับ
กติกาเขาให้วิ่งน้ำหนักเท่าไหร่รุ่นนี้
ตันห้า
ตันห้า
ใช่ครับ
รถตัวเปล่าน่าจะมีตันสามตันสองกว่าได้ไหม
ตันไม่ไม่ได้
ไม่ได้หรอ
ประมาณตัน ตันสามอะตันสามกว่ากว่า
ตันสามกว่าก็ถ่วงเกือบสองร้อยโล
ตันสามนิดหน่อย ตันฮะเอ้ยไม่ใช่ดิผมถ่วงประมาณร้อย
โดยประมาณ
ร้อยยี่สิบ
อ๋อก็ตันสามกว่า
ใช่ ใช่ตันสามกว่า
เพราะผมดูแล้ว body อะไรเงี้ยก็ไม่ได้ตัดอะไรมากมายอืมเนาะก็ถ่วงประมาณ
ไม่ได้ตัดใช่ ใช่
ร้อยกว่าโล
ใช่วันนั้น
ก็ เรื่องน้ำหนักไปไว้หลังหมดเลยป่ะพี่โก้
มันไว้หมดมันออกไม่ไหว <laughs> ก็ซอยเอา
เอ้า อ๋อ balance balance น้ำหนักอืม
ใช่ใ ช่ balance เอา ใช่ครับ
มีผลเยอะมากไหมพี่สำหรับการในการ weight balance รถอย่างเงี้ย
สำคัญครับเพราะปั๊มสายมัน มันไม่ค่อยมีแรงอะครับมันไม่เหมือนความเร็วมันเอาไปบวกไว้หลังหมดได้ใช่แต่อย่างนี้มันไว้ไม่ได้
โอ้ อ่ะ
แล้วเทอร์โบมันเป็นเทอร์โบใหญ่ด้วยพอเราต่อเกียร์รถมันจะหาย
อืม
ใช่
ทฤษฎีจะไม่เหมือนกับรถคอมเร็วเลย
มันไม่เหมือนพวกเทอร์โบเล็กอะครับใช่
อืม อ่ะ ความสนุกเนี่ยมันอยู่ที่เครื่องยนต์ปั๊มสายเนี่ยต้องเรียกว่ามัน จะบอกไงฝีมือช่างล้วนๆนะที่ผมมองอะ
ก็ต้องมีพวกร้านปั๊มอะไรพวกนี้ด้วย
ใช่ไหม
<laughs> ใช่ปั๊มสำคัญอยู่
อืม ปั๊มสำคัญเลยใช่ไหม
ปั๊มหัวฉีดสำคัญ
พี่โก้บอกนิดนึงสำหรับให้แนะนำให้สำหรับเพื่อนๆเล่นปั๊มสาย
ครับ
อ่าหัวใจหลักๆเลยในการ modify ของปั๊มสายอ่ะ พี่โก้ให้องค์ประกอบอะไรบ้างที่ทำให้รถแม่งเร็ว
อื เทอร์โบปั๊มพวกนี้ครับแล้วก็พวกช่วงล่างสำคัญใช่ครับ
อืม
ถ้ารถมันออกได้มันก็เร็ว
เทอร์โบปั๊มสำคัญอ่ะ
<laughs> ใช่ครับ
เรามาดูหัวใจของมันปั๊มส่งหน้าที่ให้ใครทำไม่รู้
น้าพงศักดิ์ทั้งปั๊มทั้งหัวฉีดเลย
นาพงศักดิ์ ณตอนนี้มันไปกี่มิลแล้วพี่โก้
ยังไงนะครับ
กี่มิลแล้วตอนนี้
สิบสอง
สิบสองใช่ไหมคือสูงสุดของปั๊มในการ
ใช่ผมใช้อยู่สิบสอง
modify ยัง
เขามีสิบสี่แล้วนะครับแต่ผมยังเป็นสิบสองอยู่
อืม
ใช่ครับผมคิดว่ามันพออยู่ครับ มันพอใช้แล้ว
มันพอใช้แล้วเนาะ
<laughs> ใช่ครับ
เครื่องยนต์อ่ะมันไม่มีอะไรมากเลยที่ผมดู
ใช่ มันไม่ค่อยมีอะไร
ไม่มีอะไรมากเลย
<laughs> ครับ
ปั๊ม
เทอร์โบ
เทอร์โบ
ใช่ครับ
ผมว่ารายละเอียดของไส้ในมันก็สำคัญพี่โก้
อ่าพวกนั้นก็คือทำให้มันทนทานจากของเก่าเพราะของเก่ามันเปราะ
คันนี้เป็นยังไง คันนี้เป็นไงพี่แก้มันหน้าตาเนี่ยนะถ้ามองจริงๆนะ <laughs> เหมือนรถเดิมๆเลยนะพี่โก้นะเหมือนแค่ว่ามีโบใหญ่ลูกเดียวนะ
ใช่ครับ ใช่มีเทอร์โบลูกหนึ่งแค่นั้นเอง
เอออ่ะดูหน้าตาของมันนะพี่โก้บอกเลยว่าถ้าเปิดฝาว่าเนี่ยไส้ในเป็นอะไรมั่ง
ก็เป็นปกติระบบการทำงานเป็นแบบเดิมทั้งหมดอะครับแล้วก็เป็นข้อเหวี่ยง ข้อเหวี่ยงเป็นพวกคอมแค่นั้นเองใช่ครับข้อเหวี่ยงสามพัน
อืม พอบอกได้ไหมพี่เขาอ๋อเขาเพียงสามพัน
อ่าข้อเหวี่ยงสามพันคอมใช่ครับ
อืม แล้วก็ลูกสูบ
ลูกสูบก็เป็นพวกคอมเนี่ยครับ
พวกคอมเลย
ใช่ครับ
อืมเหตุใดทำไมถึงเราถึงไปใช้ของพวกลูกสูบพวกคอมมันเร็วพี่
มัน
เราเลือกขนาดที่มันโตหรือว่าไงพี่
ไอตัวนี้ผมทำลองนะ มันใช้ทำมาลองใช้ตอนแรกก็จะเป็นพวกลูกสูบ เจ เอช เหมือนเดิมอะไรเงี้ยครับใช่
อืมอืม
ตอนนี้ก็มีอีกตัวหนึ่งแต่เป็นของสามพันหนึ่งยังไม่ได้ยกขึ้นมาว่างานล่าสุดวิ่งเครื่องสามพันก่อน
อืมเนี่ย
ใช่ครับ
ขนาดวิ่งสามพันยังตอนนี้นะยังเป็นที่หนึ่งอยู่นะยังเร็วสุดในรุ่น
ถ้าถ้ารถบ้านเร็วอยู่ครับผม
เร็วสุดในรุ่น
ครับผม
อ่ะก็แล้วพวกฝาพี่อย่างนี้ทำไงเอ่ยฝา
ฝา
ฝาสูบ
ฝาสูบก็มีนิดหน่อยทำนิดหน่อยครับปัจจัยหลักว่าอยู่พวกแคมพวกอะไรพวกนี้
อืม
แก้พวกลูกลูกกระทุ้งกระเดื่องไอไอตะเกียบครับพวกนี้มันจะเป็นตะเกียบอยู่ใช่แก้มัน
อืม ครับ แก้มันอืม
ใช่ตรงตรงที่มันเป็นจุดด้อยเราก็พยายามทำให้มันแข็งแรงที่สุด
แล้วพวกนี้ครับพวกวาล์วพวกอะไรพวกนี้พี่โก้มันเราจะต้องมีการขยายหรือว่าอะไรเพราะว่าบูทมันก็เยอะนะ
ก็มีครับพวกวาล์วเราก็เล่นได้เราก็หามาลองใส่เอา
อืม
ใช่ครับ
แคม
แคมมีแคมเจียวเนี่ยครับ
แคมเจียโฮพวกนี้มันก็ต้องบอกนะมันไม่มีแคมสำเร็จเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ไม่มีแคมสำเร็จเวลาเรา
เจียหลายเส้นครับฝ่าจะได้สักเส้นหนึ่ง
เวลาเราไล่ไล่ไงพี่เวลาเราปรับเปลี่ยนแคมเนี่ยอ่ะพอเวลาเราใส่แคมมันมีจุดเปลี่ยนยังไงบางพี่คือรอบหรือว่า power band หรือว่ายังไงเอ่ย
ลองจากความรู้สึกแล้วก็เอาไปลองดูเวลา ประมาณนะใช่
อืม
ว่า เสียงอะนะเหมือนหูอะ
อื
ครับอารมณ์แบบว่าเอ้ยมันมันมัน
ม
จากหูเราฟังเงี้ย มันมันดีขึ้นอะไรเงี้ยแล้วก็ไปทดสอบจริงที่สนามว่ามันเป็นยังไงอะไรเงี้ยลองลองจากอันนี้
อืม
ไม่รู้บางคนทำแบบไหนแต่ผมประมาณนี้
ใครเป็นคนขับไม่รู้พี่โก้
<laughs> อ่า แจ็คแจ็คเรซซิ่งคนขับครับแต่เมื่อสนามล่าสุดนี้ให้น้องน้องแถวบ้านขับ
เออ
น้องเต้ยครับ
นะ เออ
ใช่
ก็คือพี่พี่โก้จะเป็นคนคนดูแล้วเป็นคนฟังเสียงเอา
อ่าใช่ <laughs> เสียงเอา
โอ้เออช่างอ่ะช่างอ่ะส่วนมากเขาเลือกที่จะดูรถของตัวเองนะ
ใช่ ครับ
ว่าว่าดูรถมันไปทรงไหนออกได้ไหมเสียงเป็นยังไง
ใช่
คนขับมีหน้าที่คือถึงรอบปุ๊บสับอย่างเดียว
ใช่
ใช่ไหมแล้วก็ค่อยมาบอกอาการว่าอ้าวเล็กๆน้อยๆแต่ช่างจริงคือจะฟังเสียง
เนี่ย บอกอาการเราครับผม ใช่
อื
<laughs>
มแล้วก็กลับมาแก้
ใช่ครับกลับมาแก้ครับ
อะไรไม่ดีก็กลับมาแก้โทโบอันนี้คือตามกติกาไหมเนี่ยพี่
ตามกติกาเพราะเทอร์โบเขาเปิดอยู่แล้วครับเป็นเทอร์โบใหญ่
อ๋อ ในรุ่นนี้เป็นโบใหญ่ใช่ไหม
ใช่ครับ แต่ตอนแรกคันนี้วิ่งเทอร์โบสามพัน แต่ วันนั้นคันสี่ประตูเขารถเขาพังก็เลยเอาคันนี้ขึ้นเทอร์โบใหญ่มาวิ่ง
อืม
<laughs> เอาคันนี้ไปแทน
เอาคันนี้ไปแทนเนอะ
ใช่ครับ
ผมว่าปั๊มสายมันต้องคู่กับโบใหญ่ว่ะพี่
ผมว่ามันก็แรงดีโบใหญ่ใช่
แรงป่ะ อืม เนี่ย
ขับมันดีครับ
ขับมันป่ะ
ใช่มันดึงลึกดึงแรงดี
อืม อ่ะ ถามนิดนึงมันมีคำถามคาใจผมอยู่อ่าในรูปแบบของปั๊มสายนะครับอ่า
ครับ
โทโบโทโบเล็กนะครับโทโบเล็กที่ใบมันใหญ่ กับโทโบใหญ่เลย พี่โกงงไหมโทโบเล็กกับโทโบใหญ่แต่โทโบเล็กเนี่ยใบมันใหญ่ยอดใบมันใหญ่
ครับ อ่า ครับ
กับโทโบใหญ่มันมีความแตกต่างกันยังไงพี่โก
ผมว่าไอ้ที่เป็นฝาหน้าเล็กฝาหน้าสามพันอ่ะมันได้เร็วกว่าอยู่แล้วครับ
ได้จี๊ดกว่า
แต่เรื่องอ่าได้จี๊ดกว่าแต่เรื่องแบบท้ายๆหรือว่าการระบายที่ดีน่ะไอ้ตัวโข่งตัวใหญ่มันก็จะดีกว่าอยู่แล้วใช่ครับ
จะดีกว่า แต่ถ้าพูดถึงการขับยาก
ขับยาก
โทโบใหญ่น่าจะขับยากกว่า
มันขับคนละสไตล์กันนะครับ
อ๋อคนละสไตล์เลยใช่ไหมอืมโบเล็กนี่คือจะได้ในช่วงแบบ
ใช่ครับ มันขับคนละสไตล์กัน คือเติมตรงไหนก็เจอครับซอยตรงไหนก็เจอแต่อย่างพวกนี้เราก็ต้องให้มันลึกๆหน่อย
อ๋อ อืม
ใช่
ถ้าพูดถึงคนจะเล่นโบใหญ่คือโครงหลังก็น่าจะสำคัญ
สำคัญทั้งหมดนะ
สำคัญทั้งหมดเลยใช่ไหม
ทั้งทั้ง หน้าทั้งหลัง
อืม
ใช่โบโบใหญ่ก็สำคัญทั้งหน้าทั้งหลังเลย
นี่ฮะก็คือ เนี่ยบอกเป็นทฤษฎีเพื่อนๆเลือกเอาว่า
<laughs> ใช่
เวลาคนจะเล่นในรูปแบบปั๊มสายว่าเฮ้ยคุณจะชอบโบเล็กใบใหญ่หรือว่าคุณจะชอบโบใหญ่ไปเลย
ใช่ ใช่
การทำงานมันแตกต่างกัน
อ่าใช่ครับ
อ่านี่เลย
แต่มันใกล้เคียงกันอ่ะแต่คือเรื่องรายละเอียดแค่นั้นอ่ะครับผมใช่
อืมอืม อันนี้เป็นโทโบ
นี่เป็นศูนย์แปด
ศูนย์แปด ที เอฟ ศูนย์แปดเนาะ
ใช่ครับใช่ครับ
อุ้ยแต่ท่ออินเตอร์มันเล็กจังอ่ะพี่โก
มันเป็นสองนิ้วครึ่งไซส์ปกติเนี่ยแหละครับ
อืมแต่มันดูมันหลอก
แต่พอมาเทียบกับเทอร์โบใหญ่ๆแล้วนี่มันแลดูเล็ก
เออโอ้ มันหลอกตาไปเลยนะพี่โก้นะ
ใช่ครับ
เออมันดูแลเล็กไปเลยนะอืมอืม
ใช่ครับ จะเป็นไซส์ปกติเลยสองนิ้วครึ่ง
ถ่ายนิดนึงว่า ปั๊มสายโบใหญ่เงี้ยพี่บูทหนักไหม
ผมใช้ boost อยู่ประมาณห้าห้าห้าแปดเอง
ผมก็ไม่เยอะนะพี่โก้
ใช่แต่โบเล็กใช้เยอะกว่านี้นะ
เนาะ
<laughs>
อื
ตอนที่ผมไล่โบเล็กก็มีเกือบหกสิบอ่ะ ใช่ครับ
จะพูดถึงเทอร์โบเล็กกับเทอร์โบใหญ่อีกรอบหนึ่งพี่อะไรมันเหนียวกว่ากันถ้ามองกันจริงๆแล้ว
โอ้เทอร์โบใหญ่เหนียวกว่าเยอะแล้วครับ
เหนียวกว่าใช่ไหม
ใช่ครับ
เหมือนกับว่ามันไม่ถูกเค้นใช่ไหมพี่โก
ใช่ครับมันมันคือ มันระบายง่ายกว่าครับ ใช่
อืม
อย่างนั้นพอใบมันใหญ่ปุ๊บโข่งมันเล็กถ้าถ้ามันออกไม่ได้มันก็จะดันพังหมดไปแล้วใช่ครับ เราก็ต้องทำให้มันคลายให้ได้
อืม อืม
ใช่
โอ้โห นะ
อย่างสมมุติเราทำเทอร์โบลูกหนึ่งอย่างเงี้ยมันมันทำวิ่งได้เลยแต่ถ้าเป็นโบเล็กสามพันเนี่ยต้องมีสองลูกสามลูกกว่าจะได้วิ่ง
ก็จะเอา
<laughs> ใช่ ต้องลองก่อน
มันไม่เหมือน มันไม่ผมมองว่าปั๊มสายเนี่ยรายละเอียดมันก็ค่อนข้างที่จะ มันมันมันไม่ได้มีสูตรสำเร็จนะ
ใช่ครับ
บางทีคุณไปหิ้วเทอร์โบมาอย่างเงี้ยอ่ะสมมติคุณหิ้วมาเฮ้ยคุณรู้ว่าเป็นเทอร์โบสามพัน
อ่า
ที่ใช้เหมือนในรูปแบบของ common rail
ครับ
พี่โก้ครับหยิบมาใส่ปุ๊บวิ่งได้ไหมพี่โก้
มันขับได้เฉยแต่จะเอาแรงมันคงเป็นไปไม่ได้
เออ
อืมใช่ครับขับได้มันขับได้ปกติใช่
เออ แต่ถ้าคุณจะไปเค้นหรือว่าอะไรก็
อ่าจะเอาเอาให้มันดีที่สุดเลยมันไม่น่าได้
อืม
มันต้องเอามาไล่หาเอาใช่ครับ
โอ้โหเนี่ย เอามาประยุกต์ก็จริงแหละแต่มันต้องเอามาพัฒนาให้มันร่วมกันให้มันเข้ากันด้วยเนอะอืม
ใช่ ใช่ให้มันร่วมกันให้มันรับกันได้ใช่
แต่แต่แต่ยังไงไม่รู้ว่าแต่เสน่ห์ของผมคือ โบโบใหญ่มันต้องคู่กับปั๊มสาย
<laughs> ใช่
มันได้ลูกลึกมันได้ลูกดึงโอ้โห
ใช่ ได้ลมมากครับ
มันได้อารมณ์เนาะ
ใช่
หัวใจสำคัญมันก็ไม่มีอะไรมากหรอกมันก็มีพวกปั๊มเทอร์โบแคม
ใช่ ใช่ ใช่อ่า ช่วงล่างดีๆแค่นั้น
ช่วงล่างดีๆจบ
ใช่ครับ
ถ้ารถบ้านแนะนำพี่โก้รถบ้าน อ่าอ่ะอย่างอย่างอย่างผมมีไดเรกคันหนึ่ง
ครับ
ผมอยากจะทำให้แม่บารู้สึกว่าแน่นอนละเครื่องยนต์มันก็อืดอยู่แล้วนะพี่เนอะรถสมัยก่อนนะ
อ่า ครับ
ทำอะไรที่มันเหมาะสมในแบบโอ้โหแบบกดได้เล่นได้อะไรเงี้ยเอาสนุกสนานพอ
ก็คือใช้ใช้ชีวิตจริงก็คือขึ้นเทอร์โบลูกหนึ่งแต่คือระโบก็ไม่ต้องใหญ่มากอะไรเงี้ยแล้วก็ปั๊ม
ประมาณไซส์ไหนพี่โก
เอฟห้าอะไรเงี้ยก็ใช้ได้ครับ
อ๋อเนาะ
ใช่ครับใช้งานอ่ะอ่าใช่ไม่ร้อนมากไม่อะไรใช่
กำลังสวยนะ อืม แล้วก็ปั๊มควรที่จะเป็นสิบเอ็ดมิลสิบสองมิลหรือว่ายังไงเอ่ย
ปั๊มพื้นฐานเลยก็มีเช็คปั๊ม test ปั๊ม test หัวฉีดก่อนใช่ครับก็ถ้าเราโบไม่ใหญ่มากก็ใช้เป็น พวกหัวฉีดเดิมลงนี้ test เอาก่อนได้
ได้อยู่
ใช่ได้อยู่
อืม
ก็คือปรับแต่งตามร้านปั๊มเขาก็ทำได้ใช่ครับ
อืมอืม อืมเนี่ยก็
แต่ถ้าเกิดเราต้องการเยอะกว่านั้นเพราะถ้าเราใช้ boost เยอะเราก็ต้องทำปั๊มเปลี่ยนลูกปั๊มขึ้นไปหา
อ
ใช่ครับมันก็จะได้ควันเยอะขึ้นมาไม่งั้นมันจะไม่มีควันเลย
ืม
ใช่
อืม ไม่
มันก็เสี่ยงพัง
เสี่ยงพังใช่ไหมอืมแล้วพูดถึงเรื่องของความร้อนพี่โก
ใช่ครับ
แน่นอนปั๊มสายเนี่ยกับความร้อนเนี่ยมัน <laughs> มันคล้ายๆของคู่กันเลย
ใช่
หรือว่ามันเป็นของแถมวะพี่
มันเป็นของแถมมาเลย <laughs> ถ้าเรายิ่งใช้บูทเยอะมันก็จะเป็นความร้อนมาเยอะ
<laughs> อ่ะ อ๋อ
ใช่ครับ ก็ถึงบอกว่าไอ้เรื่องที่เราเลือกใช้เทอร์โบก็สำคัญ
อืม
ใช่เพราะความร้อนเนี่ยมันจะมาใช่ครับ
อืม
แต่ถ้าเราทำปั๊มแล้ว
อันนั้น
มีควันมีอะไร ที่มันพอดีอ่ะมันก็จะเครื่องมันก็จะความร้อนมันก็จะ drop ลงไปเองเลย
อ๋อในการส่วนที่เราเปลี่ยนหม้อน้ำพี่โก้
ใช่ครับ ครับ
มีส่วนสำคัญไหมครับสำหรับที่จะลดภาระหรือว่าลดความร้อนในห้องเครื่องได้
ช่วยได้ครับ
ช่วยได้ใช่ไหม
อย่างอย่าง Swirl เขาใส่มาน้ำสองลูกเลย <laughs> ใช่มันช่วยได้เยอะมากอย่าง
เออใช่
Swirl จะร้อนกว่าพวกนี้เยอะ
แล้วถ้าย้ายไปหลังอะพี่เหมือนกับรถที่ปั๊มสายสมัยก่อนชอบชอบชอบนิยมกัน
ใช่ก็มีลูกหน้าลูกหนึ่งแล้วก็หลังลูกหนึ่ง
อ๋อคือหลังนี่คือเสริมนะ
ใช่เสริมมีสองลูกใช่แต่อย่างถ้าถ้าเป็นพวกไดเรกอะผมใช้ลูกเดียวข้างหลังก็ได้
อ๋อ คือชัวร์ๆเลย
ใช่ครับ
อืม ปั๊มสายกับความร้อนเนี่ยมันของคู่กันคือถ้าคุณคุมความร้อนได้อะโอ้คุณใช้รถสบายแล้วเนาะอืมอืม
คู่กันเลย ทนนะเครื่องมันก็ทนใช่ครับ
ใครว่าปั๊มสายไม่มันนะผมบอกเลยปั๊มสายมันโคตรมันเลยนะ
มันพอมาลองไล่แล้วมันมันเลยเหมือนกัน
มันใช่ไหม
ใช่ครับ
เราพูดถึงเรื่องของระบบส่งกำลังหน่อยพี่โก
ครับ
เป็นอะไรเกียร์เกอร์อะไรอย่างเงี้ยพี่
เกียร์เป็นพวก ดีแม็ก เนี่ยครับ
อ๋อคือชน
เอาพวกคอมนี่แหละมาใส่
เอาอ๋อ
เกียร์คอมมาใส่
พี่โก้อย่างเงี้ยเราคำนวณอัตราทดหรือว่ายังไงเข้าไปหาหรือว่าไงครับ
มันตอนนี้มันมีเฟืองไล่หลายตัวเราก็มาไล่เฟืองหาให้บวกกับเฟืองท้ายกับกำลังเครื่องเรา
อืม
ให้มัน match
อืมมันต้องสัมพันธ์กันเนาะ
ใช่ให้มันสัมพันธ์กัน
เกียร์ก็เป็นเป็นตระกูลของ ดีแม็ก
ดีแม็ก ใช่ครับ
อืมนี่เลยแล้วพวกกลาคัดอะไรพวกนี้พี่ก็คือมัน
ก็เป็นคลัตช์ทองแดงพวก ดีแม็ก ได้เลย
อ๋อ
ใช่
แปลงใส่เลยอืม
ใช่ครับแปลงใส่ได้เลย
ถ้าพูดถึงของเล่นนะณตอนเนี้ยมันมีเยอะไหมสำหรับในรูปแบบของปั๊มสาย
ปั๊มสายตอนนี้มีเยอะนะครับใช้
มีเยอะแล้วเนาะ
ใช้ของเล่นได้เยอะเยอะกว่า Swirl นะตอนนี้ <laughs> ของเล่นมันได้เยอะกว่าใช่ครับ
ไดเรกเยอะกว่าแล้วตอนตอนนี้
เยอะกว่าใช่
เดี๋ยวก่อนนะสเวิร์นไปไหนกันหมดสเวิร์นไปไหนกันหมดส
ไม่ไม่ได้ว่า Swirl ไม่แรงนะพี่ Swirl ก็แรงแรงแรงมากเลยแหละแต่คือ ของเล่นตอนนี้ในรูปแบบที่ว่าเป็น direct เนี่ยของเล่นเยอะกว่าแค่นั้นเองถ้า Swirl เราก็ต้องสร้างต้องทำขึ้นมาใช่
อืม อื ม ที่ ใช่พี่
ใช่เพราะว่าตอนวัยรุ่นผมก็ยังเล่น Swirl อยู่ก็ยังชอบอยู่ว่ามันก็แรง
มันมีของเล่นอย่างที่พี่บอกครับคือเหมือนกับว่าอ่าในตระกูลของอีซูซุอ่ะมันสามารถหยิบจับของคอมมอนเรลมาใช้ด้วยกันได้
ใช่ ใช่ครับ
แต่ถ้าเป็นสเวิร์นที่เป็นตระกูลของมิซูมันไม่สามารถที่จะเอาของเล่นมาเล่นได้เพราะว่าลองคิดง่ายๆ
ใช่ของเล่นอาหารยากกว่า
ไททันน่ะยังไม่แทบยังไม่มีของเล่นเลย
ใช่
มันมันก็ไม่สามารถที่เอาไปใช้ร่วมกันได้ใช่ไหมการพัฒนาหรือว่าอะไรมันก็จะต้องคิดค้นกันเอง
ใช่ใช่ ใช่ใช่ต้องสร้างขึ้นมางบประมาณก็จะเยอะกว่าใช่
อืมมันก็เลย อืม นี่เลยถ้าใครจะเล่นก็ลองดูถ้าใครขับมิตซูอยู่จะก็แนะนำให้ถ้าอยากเล่นนี่ก็มาเปลี่ยนเป็นไดเรก เพราะว่าทำไมมึงไม่
เมื่อก่อนมีแต่เปลี่ยนเป็นมิซูกันหมดนะรถอีซูเป็นเครื่องสเวิร์น
เออ วิวัฒนาการมันเปลี่ยน
ใช่ครับ
เออเวลามันเปลี่ยนของเล่นมันมีเยอะขึ้น
ใช่
ผมเชื่อเลยว่าคนก็อยากจะไปหาที่มันมีจุดอะไรที่มันเล่นได้เยอะ
ใช่แล้ว save ต้นทุนได้ด้วย
ถ้า save ต้นทุนใช่พี่โก้
ใช่ครับ
โอ้โหหมดอย่างเนี้ยเนี่ยเนี่ยเครื่องยนต์หมดยัง หลายๆคน
ไม่มีอะไรแล้วเพราะไดเรกมันไม่ค่อยมีอะไรนะ
อืม
ใช่
นี่แหละก็แก้ไขปัญหาได้หมดแล้วคือพวกระบบอ่า ความร้อนอะไรก็คือถ้าเป็นรถบ้านก็แนะนำให้ดูเรื่องของหม้อน้ำเปลี่ยนเปลี่ยนหม้อน้ำแล้วก็
อ่าอ่าดูให้มันสะอาดหน่อยเพราะรถมันอายุอายุก็เยอะแล้วครับ
เทอร์โบ เทอร์โบ เทอร์โบให้มันสัมพันธ์กันเนาะความร้อนมันก็จะไม่มีเนาะโอ้โหพี่โก้ผมอยากฟังเสียงนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ได้ได้ได้
ได้ตาได้ปะเนี้ย
ตัดได้
ควันขโมงเลยป่ะ
ควันกระโหมงหน่อย
ใช่จริง
จริงครับแสบตาเลยอ่ะ
หรอมันลดกำลังอัดเยอะหรือว่าไงพี่โก้หรือว่ายังไงอ่ะมัน
มัน
ผมเห็นแต่จะสตาร์ทแต่ละทีมันมันมันก็ค่อนข้างที่จะสตาร์ทยากแล้วเหมือนควันมันแบบบุ๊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 บ
ใช่ มัน มันบวกกับพวกหัวฉีดใหญ่ด้วยแล้วก็ปั๊มที่เราทำมาใช่แต่มันเป็นปกติของปั๊มสายควันมันจะ
อ๋อ
แบบโรยๆหน่อยอยู่แล้ว
อันนี้คือใช้ในการแข่งขันนะอันนี้คือใช้ในการแข่งขันถ้าใช้ในชีวิตประจำวันมันก็จะมีการ
ใช่ครับ ใช่
modify รูปแบบหนึ่งอืมแต่ถามว่าถ้าพูดถึงปั๊มสายไปเข้าด้านนะไม่ต้องกลัวหรอกครับ
น้อยลงไปหน่อย ใช่ครับ
มอบได้เลย
แสดงตัวไปได้เลย
<laughs> มอบได้เลยแสดงแบบขี่ได้เลยนะอ่ะพี่โก้ผมอยากฟังเสียงผมอยากดูควันหน่อย
ได้ครับ แบตไม่พอ
เอาละ นี่เพิ่งจะกลับมาจากแข่งขันนะแบบไม่พอ
จอดจอดนานไปหน่อยครับ
จอดนานไปหน่อย
ตาเลยนะครับ
โอเค พี่โก้ควันขาวที่มันออกมานี่คืออะไรอ่ะ
มันเป็นน้ำมันที่มันเผาไหม้ไม่หมดอะครับ
อ๋อ
ใช่หัวฉีดเป็นเบอร์ใหญ่
อืม
ใช่ครับ
อ่ะผมอยากฟังเสียงอ่ะ
ได้
ดังไปไหมอ่ะ
ไม่ดังเลย
แต่รู้สึกว่าเนี่ยมันจะสั่นทั้งคันเลยนะ ผมว่าคงถูกใจเพื่อนๆนะครับสำหรับคลิปเนี้ยก็เอาวะถ้าใครถ้าใครเล่นปั๊มสายอยู่จะอยากจะมา modify พี่โก้รับทำไหมเนี่ย
ครับ รับครับผม
รับเนาะ
ใช่ครับ
เออแต่ช่วงนี้เราต้องบอกเลยนะทำแต่รถแข่ง <laughs> ไม่ค่อยได้รับไม่ได้ค่อยได้ทำรถลูกค้าเลยรอหน่อย
ครับ
step เบื้องต้น step ใช้งาน step อะไรรับหมด
รับหมดใช่
สำหรับปั๊มสายนะครับก็คือความแรงก็การันตีด้วยผลงาน
ใช่ครับ ครับ
พี่โก้เนี่ยเขาจะเป็นสไตล์ที่ว่าอะไรได้ก็คือได้อะไรไม่ได้ก็คือไม่ได้จะชี้แจงชัดเจนอยู่แล้ว
ครับ
พี่โก้ งบประมาณแพงไหมสำหรับในการทำปั๊มสายพวกเนี้ย
ขึ้นอยู่กับลูกค้าเลยครับ ส่วนมากลูกค้าตั้งงบมาให้ว่าผมมีงบประมาณเท่านี้อะไรเงี้ย ได้อะไรมั่งอะไรเงี้ย เดี๋ยวผมก็ชี้แจงเลยว่าได้อะไรมั่งอะไรเงี้ยได้
อืมหลักหมื่นทำได้ไหม
ได้ครับ
สบาย
สบายใช่ใช่ครับ
สบายเลยนะเออนอกจาก นอกจากไดเรกแล้ว พวกนิสสันพวกมิตซูสเวิร์นทำไหม
รับหมดเพราะเซตโบมันใกล้เคียงกันอยู่แล้ว
อ๋อสเปคมันใกล้เคียงอยู่แล้วเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอ้เอาละพี่โก้ติดต่อในช่องทางไหนบ้าง
ก็มีเป็น Facebook ผมแล้วก็เบอร์โทร
อ่ะขอหน่อย
ใช่ครับ อ่าเบอร์โทรผมเป็นศูนย์แปดเก้า เก้าเก้าสาม ศูนย์เก้าศูนย์สี่ใช่ครับ
อ่า แล้ว Facebook
Facebook ก็เป็นอู่โก้สายสามเลยครับ
นี่เลยนะครับก็
ใช่ครับ
เอาละผมอยากเห็นพวกปั๊มสายกลับมาเล่นกันอีกครั้ง
ครับ
ในยุค เก้าสิบนะเหมือนย้อนวันวานไปพี่
เออ ครับ
จากผู้ใหญ่กลายไปเป็นเด็กอีกหนึ่งรอบ
ใช่
นะครับพี่โก้โอเคสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากนะ
ได้ครับ
โอเคสวัสดีพี่โก้ขอบคุณครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ